Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับ บัญจาหุย อาจาหุยเทมเบ เลดู 14 เล 15 เล 16 เล จายูอาลี เล 2025 อาจาจาวาลาเลชนะดาเลซูเปอร์เอ็กซ์เซนทูเอ็นอีวูลา เอ็นลิวทูเดลาจาดีทูเดเชมันออนลิวเอ็นลิว เดลาอาจาหุยเทมเบ ชอน อาปาลิทูอาวันทูเอ็นเอล ชวนเลอิทูอัช และเชมันเอ็นลิวทูเลซูเปอร์จาดีอาจาดีทูหุยเทมเบทูคอมเบอร์อเวซีเอสเอสบีพรีเซนเตอร์ สวัสดีครับ บัญชาอาจารย์มา teerapun thongsakul มิวสิกครับ 37 to R to R อาบาชแนล ยูทูบเบอร์ teerapun thongsakul ชแนล Last 14 last 15 last 16 to November เล 2025 Cambodia into Demon to into Des Bulletin เอ็นลิวเชมเอ็นลิว Cambodia into อะไร Cambodia into พระครูสมุห์สุผัด ฐิตตสํวโร 65 art to 65 art to Del Apple to วัดน้ำล้อม ซับดิโซสนดอ into this mail into Province ลำปาง from and activity into the affection into department to nation medical information line from and activity into Island Away second ซิลคอน into for now into demo upon the video clip above I got into this a home to a hashana YouTube teerapun thongsakul ซิลคอนซันเดส into ฟีเจอร์โปรแกรมอาจารย์มา teerapun thongsakul มาเจอสวัสดีครับ
Sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāmi.
ระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สาธุมายังพันเตติสรเนนะสหปัญจศีลนิยจา มา ทุติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีล นิย จา มาตติยัมปิมายังพันเต ติสรเนนะสหปัญจศีล นิย จา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
กัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
ปาณาติปาตเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌป มาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย นะโมตัสสะภะคะวะโต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมา เมธัมมากุศลายัสมิงสมัยเยกามาวทลังกุศลังจิตตัง นังโหติโสมนัสสะกตังญาณสัมปโยตังรูปารัม วาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวาลา มนังวาโพธัพพารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังวาปนาราปตัสมิงสมัยเยปัสโสโหติอเวเกโพ ติเยวาปนาตัสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปฏิจจสมุปปันนา ปิโนธัมมาอิเม มากุศลา ปัญจขันธารูปขันโธเวทนาขันโธ ยาขันโธสังขารขันโธวิญญาณขันโธ ตัสสะโมรูปะกันโตยังกิญจิรูปังอติตานัง นางอาชัตตังวาปหิตาวาโอราลิกังวาสุขุมังวาหิตังวา ตังวายังตุเลวาสันติเกวาตเจกัจฉังอภิสัญโยหิตวา ทิปิตวาอายังโอจาติรูปะกันโต สังฆโหอสังฆโหสัง เตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสังฆหิเต สังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโค โยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังสังฆหิตังชะปัญญาติโยคันธปัญญาติอัน ธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทรียปัญญาติปุคคลปัญญาติกิตตา ปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิมุตโตอสมยวิมุตโตภูปธัมโมปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนา อนุรักขณาภาโพโพโทชโนโคตระภูปโยภรโตอปโย ภาปาคมโนอภาปาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกภเล อรหะอรหัตตายปฏิปันโน ปุคคโลอุปราปฏิชาติกัตถปรมานาทิอัมมันตายโยชาติกัตโตปรมา อุปราปฏิชาติกัตถปรมาเทนาตินเหวังวัตตเพอาชานาหินิ กายปุคคโลอุปราปฏิชาติกัตถปรมาเทนะเตนะวัตเลวัตตเพโย โตปรมัตโตตโตโสปุคคโลอุปราปฏิชาติกัตถปรมานาทิมิชา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเตกุศลมูลาเยวาปนากุศลมูลา เตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเต มูเลนะเอกมูลาเยวาปนากุศลมูเลนะเอกมูลาสัพเตธัมมากุศล เหตุปัจจโยอารัมมณปัจ อธิปติปัจจโย อนันตรปัจจโย สมนันตรปัจจโย สหชาตปัจจโย มัญญปัจจโย นิสยปัจจโย อุปนิสยปัจจโย ปุเร ปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโย อาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโย วิปากปัจจโย อาหารปัจจโย อินทรียปัจจโย ฌานปัจจโย มัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโย วิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโย นัตถิปัจจโย วิคตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ภันเต สาธุ สาธุ อะหัง วันทามะ สิระสา อิเม สัพเพ ไตยะธัมมา ปะริสุทธา สุจจโย วิวัฏฐกามินิโย นิพพานะปัจจโย โหนตุ โน กายะตุเร วจีตุเร มโนตุเร สัญจิจา อาสัญจิจา อตีตโตสัง อนาคตโตสัง ปัจจุปันนะโตสัง ขมาตุ โน
วันที่หยัง
ครับ ลำดับต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญคุณครูชนินรัตน์ โยมงาม เรียนเชิญป้ออาจารย์เมียน ชมพูกุล เรียนเชิญคุณพ่อบุญมี นวลสายนะครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญคุณสมบูรณ์ บุญเต็ง เรียนเชิญคุณสุธัญญา เย็นแก้ว เรียนเชิญคุณบัวคำนะครับ มาจินา และเรียนเชิญคุณยุพิน ใจดีนะครับ เรียนเชิญครับ ครับ ยืนนะครับเน้อครับ ยืนเอาครับ พระสงฆ์อนุญาตให้ถอด ยืนถอดได้นะครับ ทุกข์ยากนะครับ ครับ กราบนิมนต์ท่านพระคุณเจ้า พิจารณาผ้าไตรบังสุกุล
จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรจันติเตตังอุปัสสโมสุโข
สาธุ ลำดับต่อไป อาจจะเป็นการถวายอาจจะ ครับถวายกัณฑ์เทศน์ เรียนเชิญท่านผู้ช่วยสวัสดิ์เย็นแก้ว เรียนเชิญครับ ครับถวายปัจจัยพระสวด เรียนเชิญคุณอัมพรใหม่อาลิน เรียนเชิญคุณนงนุชสิทธิมา เรียนเชิญแม่หลวงทองบินณลำปาง และเรียนเชิญคุณดวงทิพย์แก้วฟูสาย เรียนเชิญครับ
เดี๋ยวขอพร้อมกันครับ เราพร้อมกันแป๊บนึงครับ โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ครับก็ขอขอบคุณคณะศรัทธานะครับวัดมิตรทรายคำครับที่ได้มาถวายจตุปัจจัย
มีน้ำหยาดหยาดน้ำเนื้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา โย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวันตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิ เม อะกาสิ เม ญาติมิตตา สะขา จะ เม เปตานัง ทักขิณัง อัชชา ปุพเพ กะตะมะนุสสะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะ โข ทักขิณา ทินนา สังคัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายัสสะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต
สาธุ ได้ทำแล้วในคืนนี้ คือไปถึงซึ่งดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุพัฒน์ ฐิตสังวโร ขอหื้อดวงวิญญาณของท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุพัฒน์ ฐิตสังวโร จงไปสู่สุคติ สุคติสัมปรายภพ เบื้องบนสรวงสวรรค์โดยเต๊อะ ลาพระกำนะครับ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเท มิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ ครับ ก๋านบำเพ็ญกุศล สวดพระอภิธรรมศพ ท่านหลวงพ่อพระครูสมุห์สุภัทร ฐิตตสํวโร อดีตเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม จบลงไปตี้เรียบร้อยนะครับ ท่านพระอาจารย์พระมหาธีรวัฒน์ ญาณธีโร รักษาการเจ้าอาวาสวัดน้ำล้อม ก็ขอขอบคุณคณะศรัทธาวัดแม่ทรายคำนะครับ ตี้รับเป๋นเจ้าภาพในก๋านเทศน์และก๋านสวดในค่ำคืนนี้